สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะพามาดูลักษณะมือที่มีสัญลักษณ์ Lucky M บนฝ่ามือนะครับ ก็เคยทำไปแล้วล่ะแต่เอามาทำอีกรอบหนึ่งนะครับมือคนละคนทีนี้จะเป็นมือชายชาวอินเดียนะครับ มือ Lucky M นี้ว่ากันว่าใครมีบนฝ่ามือก็จะเป็นคนเก่งมีความสามารถความเฉลียวฉลาดใช่ไหม ที่เคยดูดูมานะครับสองคนเป็นระดับครูบาอาจารย์ ผู้ชำนาญการและก็ผู้ชำนาญการเชี่ยวชาญพิเศษบวกเพิ่มเข้ามาอีกเป็นสามคนนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งทำงานเป็นนักวิจัย อีกคนหนึ่งก็ออกมาทางสายธุรกิจตัวเองนะครับ ส่วนมือนี้ก็เป็นระดับด็อกเตอร์นะครับ จบสูงเรียนสูง นี่คือสิ่งที่ในมือ Lucky M มันเหมือนกันก็คือ ด้านของความเฉลียวฉลาดสติปัญญาความรู้นะครับ มันจะเด่นมาทางด้านของมีสติปัญญาที่ดีมีความเฉลียวฉลาดนั่นแหละ เพราะในมือ Lucky M นะครับจะอยู่สองข้างอย่างมือนี้ หรือจะอยู่ข้างใดข้างหนึ่ง มันก็ต้องดูองค์ประกอบของเส้นอื่นเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ถ้าถามว่าคนที่มีสัญลักษณ์ Lucky M นี่มีหนี้มีสินไหมมีครับเป็นหลักล้านด้วยนะครับทุกวันนี้ไม่รู้ใช้หมดหรือยัง Lucky M ที่เกิดบนเส้นสมองกับจุดที่มันลากผ่านไปจากเส้นวาสนาจากดวงจันทร์ตัวนี้มันมีความยากง่ายต่างกันอยู่บ้าง ขึ้นบนเส้นสมองหมายถึงว่าความสำเร็จที่จะได้มาการเงินรายได้ทุกอย่างต้องพึ่งพาอาศัยความรู้ปัญญาของตัวเอง การได้โชคได้ลาภได้เงินอะไรมาเนี่ยมันก็ต้องพึ่งความรู้เป็นหลักแต่ถ้ามาจากฝั่งเนินจันทร์มันก็จะได้ง่ายเพิ่มขึ้นมีโชคดีเข้ามาด้วยนะครับถ้ามันไปจากฝั่งเนินจันทร์ที่ลากเข้าไปเนี่ยเป็นท้องแหลมของตัว เอ็ม เนี่ยนะตัวนี้นะบวกกับเส้นสมอง มันก็เลยจะมีความง่าย มีคนอื่นช่วยสนับสนุนการทำงานการเกี่ยวข้องกับต่างประเทศการได้โชคได้ลาภมาได้ง่ายๆอยู่ก็คือฝั่งทางนี้แต่อันนี้กว่าจะมาได้มันก็คือต้องสติปัญญานะครับ ความรู้ที่เรียนมา อย่างมือนี้ที่บอกว่าเป็นระดับด็อกเตอร์ก็คือสิ่งที่มันเด่นในมือนะครับก็คือเนินพฤหัสที่กว้างทั้งสองข้าง อันนี้มันพูดถึงการศึกษาความรู้มีความพยายามที่สูง เมื่อบวกกับเส้นนะเมื่อบวกกับเส้นเบิร์นนนพฤหัสพวกนี้ด้วยนะครับ อันนี้คือเส้นอารมณ์นะเส้นนนอารมณ์ อารมณ์ของตัวนี้มันพูดถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจอยากจะมีอยากจะได้อยากได้ความมั่นคง มีฐานะการเงินการงานที่ดีตามแนวของเส้น แต่ถ้ามีสองเส้นแบบนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งต่อไปในอนาคตจะได้เป็นเจ้าคนนายคน เป็นผู้บริหารควบคุมมีลูกน้องบริวารได้ก็คือส่วนนี้ มันรับกับเนินพุธนะครับเนินพุธก็คือด้านสติปัญญาไหวพริบการเจรจาการพูดพวกนี้ไม่มีเส้นเสริมเป็นคนพูดน้อย แต่เน้นไปด้านของการเรียนมากกว่านะครับคนนี้ พวกเนินจันทร์รับกับเนินศุกร์ดีไหมเนินจันทร์รับกับเนินศุกร์ มันก็บ่งบอกถึงด้านของความคาดหวังสิ่งที่คาดหวังด้านการเงินความรักชีวิตคู่นี่จะดีไหมจะเป็นไปยังไง อันนี้สิ่งที่คาดหวังในด้านของอาชีพการงานมันก็จะเป็นไปตามนั้นได้อยู่เพราะเนินจันทร์สมบูรณ์ดี รับกับเนินศุกร์ด้านการเงิน ความรักชีวิตคู่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ทั้งสองข้างนี้ เส้นที่มันติดกันซีดกับสมองก็คือเป็นคนที่ทำอะไรมีความรอบคอบ แต่เส้นที่มันตวัดมาฝั่งนี้ มันพูดถึงเรื่องของการเงินการลงทุนคิดเรื่องการเงินการลงทุน อยู่เหมือนกัน เนินอังคารในเนินอังคารนอกก็ถือว่าเต็มดีนะบ่งบอกถึงความกล้าความขยันของเจ้าตัวมีเป็นต้นทุนอยู่แล้วนะครับ และเส้นตรงนี้ตรงปลายของเส้นชีวิตที่มีเส้น ออกมาจากหลักฐานฉีกมาข้างนอกนี้ แล้วก็วกเข้าหาตัวนี้ บ่งบอกว่าจะมีหลักมีฐานประกันในชีวิตมีบ้านมีที่อยู่มีการเงิน การงานที่ดีทำมีชีวิตที่มีความมั่นคง แต่ความมั่นคงที่จะได้มาจากตัวนี้มันต้องไปเสาะแสวงหาเอง ไม่ได้มีพ่อแม่หาไว้ให้ ก็คือไปทำงาน ในบริษัท ในองค์กรใดก็ได้ ในโรงงานใดก็ได้นะครับ ก็คือโซนนี้ จึงจะมีเพราะว่าเป็นเส้นชีวิตสร้างหลักฐานจากภายนอก ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นในลักษณะเส้นคุ้มกัน ที่แอบติดใกล้เส้นชีวิตก็ถือว่าเป็นโชคลาภ ตัวหนึ่งเข้ามา แล้วก็มีวาสนามาประคองเส้นชีวิตที่มันขาดหายไป เส้นชีวิตในช่วงนี้ที่มันหายก็คือได้การ ช่วยเหลือคุ้มกันอยู่ จึงเป็นชีวิตที่ไม่โดดเดี่ยวไม่อ้างว้าง เจ็บป่วยรักษาได้หายด้วย จึงมีโชคดีจากในสิ่งที่ มีในหลักฐานของตัวเอง โชคลาภตัวนี้มันก็จะอยู่ในช่วงอายุ สี่สิบ กว่าไปต้นไปนะครับ สมองดีทั้งสองข้างปลายแหลมคมนะครับ แล้วก็ไม่ได้บีบแคบเข้าร่วมเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรด้วยความละเอียดรอบคอบสมแล้วที่เรียนสูง อยู่ริมระหว่างเนินจันทร์กับเนินอังคารสูง สมองแบบนี้เขาเรียกเป็นสมองชั้นครูนะครับ อย่างเนินอาทิตย์ที่มีความหมายด้านของโชคลาภการเงินและชื่อเสียงก็มีทั้งตำหนิและเสียบ้าง ลงในช่องเสียหายพูดถึงรายจ่ายในอนาคตหรืองานที่ ตัวเองจะต้องทำอะไรและต้องมีความรอบคอบ เพื่อจะไม่เกิดความเสียหายต่อตำแหน่งหน้าที่การงานของตนเองก็มีเส้นที่ มือซ้ายก็มีเส้นที่ดีนะเป็นลักษณะเส้นวิ่งเข้าไปค้ำกัน เป็นเส้นวิ่งคู่กันขึ้นในฝั่งนี้ก็จะมีโชคดี ด้านของ ลาภและการเงินอยู่ แต่รายจ่ายความเสียหายมันย่อมเกิดมันย่อมมีเพราะเนินเสาที่ดู ไม่เต็มมาก นะครับเนินเสามีแบบเรียกว่าความอดทนความอดกลั้น มันก็จะอดไม่ได้ เพราะมันจะมีเส้นหมดเปลืองวิ่งลงไปนี้หมดเปลืองไปกับอารมณ์ความรู้สึก อยากซื้ออยากได้อยากชอบอะไรนี่ตัวนี้นะครับ เส้นอุปสรรคตัดปัญหาชีวิตก็มีอยู่ก็คือใหญ่ๆชัดๆเลย อย่างเส้นชีวิตในจุดของเส้นชีวิตที่ลากมานี้มันอยู่ในตำแหน่งที่บอกว่าเป็นคนที่มั่นใจเชื่อมั่นในตนเองทำสิ่งใดก็จะมีความมุ่งมั่นสูง ในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจสนใจแล้วจะทำให้มันเสร็จให้ได้ เส้นนี้มันพูดถึงความมีโชคดี มาเป็นตัวสนับสนุนด้วยนะครับ นี่อีกเส้นหนึ่งในลักษณะมีอุปสรรคตัดตัดเส้นวาสนาตัดเส้นสมองให้เกิดความเครียดเสียเงิน ก็ส่วนนี้ เป็นชีวิตที่ มีวาสนาสั้นๆวิ่งมาค้ำหาเส้นนี้ ส่วนนี้บอกว่าสิ่งใดจะได้มาก็ใช่ว่าจะง่ายมันหลากหลาย ด้วยปัญหา และการทำงานต้องอาศัยพึ่งพาร่วมกับบุคคลอื่น จึงจะได้ความสำเร็จ สรุปว่ามือนี้โอกาสที่จะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงมี มีบ้านทรัพย์สินเป็นที่อยู่เป็นของตัวเองมี โอกาสเป็นหนี้เป็นสินมี โอกาสที่จะถึงขั้นเป็นในลักษณะถึงขั้นฟ้องร้องกันไหมมันก็มีโอกาสมี เพราะเส้นตัวนี้มันตัด มันตัดยาวเข้ามาถึง เส้นอาทิตย์ด้วยนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมือคนที่ มี Lucky M สองข้างนะครับ คือ Lucky M นะพูดก็พูดนะ มันจะอยู่ข้างเดียวหรือสองข้างก็ช่างหัวมันเถอะเพราะประเด็นสำคัญจริงๆมันไม่ได้อยู่แค่ว่ามี Lucky M แล้วมันจะโชคดีเสมอไป มันอยู่ที่องค์ประกอบของเนินและเส้นอื่นๆที่มาประกอบกันบนฝ่ามือนั่นเองนะครับ ถ้าเส้นอื่นๆประกอบกันดีต่อให้มันมีเส้นเป็น Lucky M มันก็รวยได้รวยได้เยอะกว่ามือ Lucky M สุดซ้ำนะครับ ครับก็มีเพียงประมาณนี้สำหรับมือที่มี Lucky M and M นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ